แฟนๆ เชียร์ อยากเห็นอดีตนางเอกช่อง 3 คนนี้โผล่ร่วมงานวิกหมอชิต เป็นอีกหนึ่งนางเอกขวัญใจของใครหลายๆคนเลย แถมในตอนนี้เธอหมดสัญญากับทางช่อง 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระ สำหรับเดียร์น่า ฟลีโป นางเอกลูกครึ่งที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ ล่าสุด 29 มกราคม 2566 แฟนละครช่อง 7 อยากเห็นเดียน่ามาร่วมงานกับทางช่อง 7 บ้าง และอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในช่อง แต่อย่างไรก็ตาม งานนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าจะมีโอกาสได้เห็นเดียน่าผ่านหน้าจอช่อง 7 หรือไม่